แบรนด์มิกซ์ซ่าไฟว์ออยล์ชูจุดเด่นสารสกัดจากธรรมชาติการันตียอดขายกว่า 1 ล้านกระปุกคว้ารางวัล Best Seller Award 2020 วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานมอบรางวัลผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานสากลค่ะ จัดโดยชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักณหอประชุมคุรุสภาค่ะ ภายในงานมีเหล่าบรรดานักธุรกิจ CEO ตบเท้าเข้ารับรางวัลกันอย่างเนืองแน่น และอีกหนึ่งนักธุรกิจคนเก่งค่ะ คุณทิตาพัฒน์กีรติพินโยพัฒน์ค่ะ CEO แบรนด์มิกซ์ซ่าไฟว์ออยล์ค่ะ ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล Best Seller Award 2020 ณ หอประชุมคุรุสภาค่ะ โดยเจ้าตัวเปิดเผยให้ฟังค่ะว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ โดยแบรนด์มิกซ์ซ่าไฟว์ออยล์ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันสารสกัด 5 ชนิดที่ช่วยดูแลในเรื่องสุขภาพค่ะ กระแสตอบรับทางตลาดค่อนข้างดีค่ะ ภายในระยะเวลา 1 ปีมียอดขายกว่า 1 ล้านกระปุก ส่วนในอนาคตค่ะ เจ้าตัวบอกว่ามีแผนที่จะแตกลายทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับผิวอีกด้วยค่ะ
ชื่อทิตาพัฒน์นะคะ กีรติพินโยพัฒน์ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้รับเกียรติเชิญมางานนี้ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ น้ำมัน 5 ชนิดสกัดเย็นมิกซ่าไฟออยค่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพข้อเข่าค่ะ ปวดข้อปวดเข่านอนไม่หลับไมเกรน ภูมิแพ้พวกนี้ค่ะสรรพคุณของเขาก็คือช่วยต้านมะเร็งด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องของวัยทอง ผู้หญิงวัยทองนะคะ ผู้ชายก็ทานได้ค่ะ เด็กก็ทานได้ค่ะบำรุงสมองค่ะ ของเราก็จะมีสารสกัด 5 ชนิดค่ะ ที่แตกต่างจากทั่วๆไปค่ะ 5 ชนิดนะคะ ก็มีน้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว น้ำมันงาม่อน น้ำมันกระเทียมค่ะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะ ยอดขายตอนนี้นะคะมากกว่า 1 ล้านกระปุกแล้วค่ะ เราขายมาเพียงแค่ 1 ปีเองนะคะ แต่ว่ายอดขายเนี่ยเกิน 1 ล้านกระปุก มีทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งออฟไลน์ ตัวแทนจำหน่าย วางขายหน้าร้านตามร้านขายยานะคะเภสัชก็นำสินค้าของเราไปขายด้วยค่ะ แล้วก็ช่องทาง Facebook ค่ะ อย่างตัวแทนจำหน่ายเราก็จะมีสื่อค่ะ รูปภาพ แล้วก็คลิปวิดีโอ แล้วก็รีวิวของลูกค้าค่ะ ก็จะทำเป็นช่อง YouTube เพิ่มขึ้นค่ะ มีค่ะ ก็ปีหน้าก็จะมีสินค้าใหม่อีก 2 ตัวค่ะ เป็นในกลุ่มของอาหารเสริมดูแลเรื่องของผิวค่ะ แล้วก็เรื่องของสกินแคร์บำรุงผิวค่ะ ตลาดเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือของเราเนี่ยจะส่งออกทั่วโลกค่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ เยอรมัน อเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา มีทั่วโลกเลยค่ะ Facebook นะคะ บริษัทมิกซ่าไฟออยประเทศไทยจำกัดค่ะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0942896456 ค่ะ อาหารเสริมนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพ ถ้าวันนี้เราไม่ทานอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพของเราเองอะอนาคตอะคุณหมอจะมาเป็นคนดูแลสุขภาพให้คุณค่ะ